ก็ดีค่ะ อยากให้มาคุย
แม่ผู้ใหญ่บ้านมาแจกของ
แจกของอะไรคะ
แกคงจะไม่ได้ระบุใครละมั้งย่าชี้อะ ใช่ไหมยาย
ดูแล้วแต่มันก็เดือดร้อนไง
คนชงนี่ก็เหลือเกินเลยนะคนชงเกณฑ์นะ หมายถึง
ไปดูซิว่าผู้ใหญ่บ้านบ่มาน่ะ ตายแล้วบัดนี้ โอ้เอาอันนั้นมาแจกรู้แล้ว
และเงื่อนไขว่าด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองสมานฉันท์ระหว่างราษฎรบ้านกกอก กับบุคคลภายนอกและภายในหมู่บ้าน ที่เข้ามาปฏิบัติงานนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์วงเล็บยูทูบเบอร์บ้านในหมู่บ้านกกอกหมู่ที่2ตำบลกกตูมอำเภอ
ก็ทางนู้นดีกว่า
ไม่เอาผู้ใหญ่ไม่เอา
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ผู้ใหญ่ไปนู่นเลยเหรอ
โดยมีข้อตกลงดังนี้นะคะ ข้อที่1ยูทูบเบอร์ยินดีและสมัครใจในการถ่ายภาพวิดีโอ ไลฟ์สดโดยยึดพื้นที่บ้าน นายชัยพลวิภา วงเล็บลุงพล เป็นหลัก หากนอกเหนือจากนี้จะต้องขออนุญาตต่อบุคคลหรือเจ้าของเคหสถานที่ทุกครั้ง และจะไม่นำเสนอเนื้อหาที่กระทบกับผู้อื่น อันเกิดความเสียหายและเสื่อมเสียต่อบุคคลอื่น ข้อที่ 2 การถ่ายภาพวิดีโอไลฟ์สดหรือการกระทำใด ๆ ต่อบุคคลในหมู่บ้านกกอก ต้องได้รับการอนุญาตทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดที่เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านกกอก ข้อที่ 3 บุคคลใดที่เดินทางเข้าออก ในหมู่บ้านกกอกจะต้องยอมรับและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะคะ โดยต้องลงทะเบียนหรือแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้แก่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสมนะคะ หากกรณีบุคคลเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือจังหวัดควบคุมระดับสูงสุด จะต้องเข้ารับการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังติดตามสังเกตอาการเป็นระยะเวลา 14 วัน เพื่อปฏิบัติตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะ ข้อที่ 4 ไม่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร หรือเนื้อหาสาระอันเป็นการยุแยงส่งเสริม หรือปลุกปั้นอันก่อให้เกิดความแตกแยกความสามัคคี หรือส่งผลกระทบเสียหายต่อบุคคลหรือส่วนรวม โดยเฉพาะภายในหมู่บ้านกกอก ข้อที่ 5 บุคคลใดไม่ปฏิบัติตาม หรือไม่สามารถปฏิบัติตาม ข้อตกลงทั้ง 1 2 3 4 ถ้าเกิดผลกระทบต่อบุคคลหรือหมู่บ้าน หรือทางข้าราชการ กรณียูทูบเบอร์เป็นบุคคลภายนอก ยินยอมพิจารณาตนเองออกจากพื้นที่หมู่บ้านกกอกทันที โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ทั้งสิ้น กรณียูทูบเบอร์เป็นบุคคลภายในหมู่บ้านยินยอม งดนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์เกี่ยวกับบ้านกกอก พร้อมทั้งหากเกิดความเสียหายต่อราษฎรผู้ใด สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษบุคคลผู้สร้างความเสียหายได้ตามกฎหมาย ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาข้อตกลงนี้ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ประกอบด้วยกลุ่มราษฎรบ้านกกอกและกลุ่มบุคคลภายนอกที่มาปฏิบัติงานนำเสนอข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือว่ายูทูบเบอร์ได้อ่านบันทึกข้อตกลงข้างต้นเป็นที่เข้าใจดีแล้วจึงลงลายมือเพื่อไว้เป็นหลักฐาน ก็ตามนี้เลยละค่ะ
เจ็ดข้อทั้งหมด
ห้าข้อเลยค่ะ
ห้าข้อ คือว่าก็ต้องรับผิดไปตามเป็นตัวบุคคลนะครับ
ค่ะ
จะเหมารวมไม่ได้
ไม่ได้รวมค่ะ
โอเคครับ ห้ามเหมารวม
แจก
ใครผิดคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ
นี่แจกใช่ไหมครับ
แจก แจก
ใครเข้าไปรับล่วงในหมู่บ้านก็คนนั้น
เป็นคนคน แจกเป็นคนคนไป
มันจะพอหรือเปล่าคะพี่อ๋อ
เอามาให้ค่อยพ่อ ค่อยนี่ตัวหลัก
ก็
อ่ะ ตัวหลักก็
ขอผมด้วย
ฮะ อะไรครับ
ค่อยตัวหลักเพราะค่อยไม่รู้เรื่อง นอกนั้นเขาฉลาดหมด
อ๋อ
ฉลาดหมดเหรอ
เออ ค่อยโง่ ค่อยเอาไปอ่านก่อน โห เพื่อละเอามากิน มาแจกใบอันนี้ละ ใบยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
เป็นเรื่องเนาะ
เป็นเรื่องก็เพราะคนเดียวนี่แหละ คนในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
อ่านเบิ่งดู
โอ้ สองแผ่นสามแผ่นพุ้นติ
มาปฏิบัติตามแล้วเฮาก็ได้
โอ้ สองแผ่นสามแผ่นพุ้น
คือบ่จะเห็นบ่ค่อยเนาะ
แกงอยู่
ผู้ใหญ่อ่านให้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปศึกษาต่อนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ไปกดกระดิ่งอยู่ดูย้อนหลังหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ